สวัสดีค่ะ พี่หน่อยนพเก้าไทยแลนด์มาแล้ว สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีเจ้าของแบรนด์นะคะ คุณครูพี่พร คุณชลิตาแดงวิชัยนะคะ เพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านนะคะ สวัสดีบอสพี่อูนะคะ คุณธนวัฒน์แดงวิชัยนะคะ สวัสดี ผู้บริหารแห่งแบรนด์นพเก้าทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่รุ่ง สวัสดีพี่หนุ่ม สวัสดีคุณครูพี่ปาน คุณพี่แดง แล้วก็สวัสดีคุณยายปุ้ย แล้วก็คุณตาออสด้วยนะคะ แล้วก็หุ้นส่วนแห่งบ้านนพเก้าทุกท่านนะคะกัลยาณมิตรทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะคะ สวัสดีค่ะน้องรินสุดารัตน์มาแล้ว พี่มหาเศรษฐีผู้ใจบุญคนแรกนะคะ ขอบคุณน้องรินสุดารัตน์มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามา เป็นพลังใจกำลังใจให้พี่หน่อยนะคะ นี่คือกัลยาณมิตรแห่งบ้านนพเก้านะคะ น้องรินสุดารัตน์นะคะ พี่หน่อยก็เป็นหุ้นส่วนแห่งบ้านนพเก้านะคะ มา พี่หน่อยเป็นขายผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับคนรักสุขภาพนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ความงามนะคะ ที่ของคุณครูพี่พรนะคะ ที่ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ไปทั่วโลกแล้วนะคะ กว่า 60-70 ประเทศทั่วโลกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ไปได้ดูไลฟ์คุณครูพี่พรนะคะ พี่หน่อยไปติดตามเพจของคุณครูพี่พรนะคะ เพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านได้ เทคนิคอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ เราก็ไปสร้างตัวตนอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางทีทีนะคะ ช่องทางทีทีนะทุกท่านค่ะ ในช่องทางทีทีนะคะ ทุกท่านค่ะ ในนั้นน่ะถ้าเราไปไลฟ์นี่เขาจะมาให้ก็คือไปมีปฏิสัมพันธ์ กับเพื่อนๆเพิ่มเพื่อนค่ะ แต่ถ้าเราไปขายสินค้าจ๋านี่เขาจะ ยังไม่ชอบเขาไม่ชอบนะคะค่ะเขาไม่ชอบให้เราไป ขายของจ๋าทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปปฏิสัมพันธ์ไปสร้างไปให้ความสุขไปให้เป็นผู้ให้ก่อนเนาะไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆก่อนนะคะทุกท่านค่ะ ในนั้นนะคะ ถ้าเราไปกดหัวใจที่เป็นวิดีโอนะคะ ถ้าเรากดหัวใจเราจะได้2คะแนนนะคะ กดหัวใจเราได้2คะแนน ไปคอมเมนต์ให้เพื่อนๆในช่องทางทีทีนะคะ ในช่องทางทีทีถ้าเราไปคอมเมนต์เราจะได้4คะแนนนะคะ กดหัวใจได้2คอมเมนต์ได้4นะคะ ถ้าแชร์นี่เราจะได้6คะแนนนะคะ ถ้าแชร์ที่วิดีโอของเพื่อนๆเราจะได้6คะแนนนะคะ ถ้าดูซ้ำนะคะ เราจะได้10คะแนนนะคะ ถ้าดูจนจบเราจะได้8คะแนนนะคะ พี่หน่อยก็ได้ข้อมูลมาจาก คุณครูพี่พรเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านนะคะ ช่องทางทีทีนะคะทุกท่านค่ะไปสร้างตัวตนกันนะคะทุกท่านค่ะเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่ มั่งคั่งเหลือเฟือมากๆปังมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าใครตอนนี้ถ้าเข้าไปในนั้นน่ะออกยากพี่หน่อยคนหนึ่งนะที่เข้าไปแล้วโอ้โหดูนั่นดูนี่เพลินไปเรื่อยนะคะ สนุกสนานร่าเริงมีหลากหลายทั้งให้ทั้งมีความรู้แล้วก็มี ที่ว่าได้บันเทิงนะคะเยอะแยะมากมายขำขันดูแล้วเพลินไปเรื่อยเข้าไปในนั้นก็คือเพลินเลยนะทุกท่านค่ะ ถ้านะคะถ้ากดหัวใจให้เพื่อนๆนะคะที่เราไปดูวิดีโอเพื่อนๆกดหัวใจได้2คะแนนนะคะ คอมเมนต์ได้4คะแนน แชร์ได้6คะแนนนะคะแชร์ได้6คะแนนนะคะ ดูซ้ำได้10คะแนนนะคะ ดูจนจบได้8คะแนนนะคะได้8คะแนนนะคะดูคลิปนะดูคลิปในช่องทางทีนะคะทุกท่านค่ะ นะพี่หน่อยก็ เป็นหุ้นส่วนของบ้านนพเก้านะคะพี่หน่อยก็เข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์บ้านนพเก้านี่คือผลิตภัณฑ์ที่พี่หน่อยตัดสินใจเข้ามาอยู่นะทุกท่านค่ะพี่หน่อยมั่นใจนะคะคุณครูพี่พรสวัสดีค่ะน้องอ้อยอุ่นเรืองขอบคุณหลายเด้อที่เจอจ้านพเก้า ยินดีนะน้องอ้อยยินดีต้อนรับนะคะน้องอ้อยอุ่นเรืองนะคะแห่งโคราชนพเก้า ไทยแลนด์นะคะน้องอ้อยค่ะพี่หน่อยก็ วันนี้คุณครูพี่วันก็มา ดูดวงให้เราด้วยนะคะแล้วก็เขียนผ้าแดงในการใครที่อยากขายที่นะคะ แต่พี่หน่อยก็ยัง รายละเอียดพี่หน่อยยังไม่ขอพูดให้ขอให้ทุกท่านไปดูคุณครูหรือว่าเดี๋ยวจะมีคลิปสั้นๆตัดออกมานะคะในการขายที่นะคะทุกท่านค่ะรายละเอียดนะคะทุกท่านค่ะ ในการที่เราไป เพิ่มช่องทางทีนะช่องทางทีนะคะ ห้ามให้เห็นโลโก้สินค้าไม่เหมือนแพลตฟอร์มทางนี้นะคะไม่ให้เห็นสินค้านะคะไม่ให้เห็นโลโก้สินค้า พูดเรื่องราคาก็ไม่ได้นะคะห้ามพูดเรื่องราคานะคะเวลาเราไลฟ์สดนะอันนี้คือการไลฟ์สดนะคะ คือการไลฟ์สดห้ามเรา พูดเรื่องชื่อสินค้าโลโก้สินค้าแล้วก็ชื่อแล้วก็ราคาห้ามพูดนะคะห้ามพูดในช่องทางที่เราไปไลฟ์สดในช่องทางทีนะคะ ก็คือถ้าเรามีเพื่อนในช่องทางทีถ้าเรามีเพื่อนครบ100ท่าน1,000เนาะ1,000 พี่หน่อยขออภัยค่ะ 1,000 ท่านขึ้นไป เราก็สามารถออกมาไลฟ์สดได้นะคะทุกท่านค่ะไปไลฟ์สดกันช่องทางนั้นก็คือ โพสต์ของเราที่เราลงอะคลิปที่เราลงอะ ถ้าเราไปไลฟ์ประจำเขาจะทำให้ โพสต์ ที่เราคลิปที่เราลง ช่องเขาชอบค่ะเขาจะดันคลิปของเราให้คนเห็นเยอะๆนะคะทุกท่านค่ะ พี่หน่อยก็ยัง ไม่สม่ำเสมอทุกท่านค่ะพี่หน่อยก็ไม่ได้ไปไลฟ์สม่ำเสมอหรอกนานแล้วค่ะหลายวันแล้วค่ะไม่ได้ไปไลฟ์ช่องทางทีนะคะทุกท่านพี่หน่อยเห็นคุณครูพี่ป่านเดี๋ยวคุณครูพี่พันธ์คือไลฟ์ทีเดียว2ช่องทางเลยนะคะพี่หน่อยก็ต้องไปเรียนรู้อีกทีนึงนะคะว่าทำอย่างไรนะคะต้องมีโทรศัพท์2เครื่องใช่ไหมคะถึงจะทำอย่างนั้นได้ใช่ไหมคะคือช่องทางไลฟ์ทีเดียวอ่ะ มาทั้ง หน้าเพจด้วยแล้ว ก็ไปช่องทางทีแบบคือไลฟ์ทำทีเดียวได้2เด้งอะคือเราไม่ต้องไป เจียดเวลาไลฟ์ อีกแต่ถ้าตอนนี้ถ้าเรายังไม่พร้อมเราก็ต้องเจียดเวลามาช่องทางนี้ด้วยแล้วก็ไปช่องทางทีด้วยเนาะ แต่พี่หน่อยก็สวัสดีค่ะพี่ปุ้มผัดไท ยขอบคุณมากค่ะพี่ปุ้มค่ะสวัสดีค่ะพี่ปุ้มผัดไทยนะคะหุ้นส่วนแห่งบ้านนพเก้านะคะพิกัดชุมพรนะคะพี่ปุ้มผัดไทยนะคะ นั่นนะก็ การที่เราไปไลฟ์ที่ช่องทางทีนะคะห้ามเห็นโลโก้สินค้านะคะเขาไม่ช่องทางนั้นเขาไม่ชอบ ให้เราออกมาขายนะคะทุกท่านคะไม่ชอบให้เราออกมาขายนะคะแล้วก็อย่าพูดเรื่องราคานะคะถ้าเราไลฟ์สดนะคะอย่าพูดเรื่องราคาแล้วก็ ราคาคำว่าราคานะคำว่า ห้ามไม่ให้เห็นโลโก้แล้วก็ราคาแล้วก็เห็นแวบๆอาจนี่อย่างนี้นะอาจจะผ่านๆได้แต่ไม่เห็นแบบนี้แหละไม่ขึ้นโชว์อย่างนี้นะคะ แล้วก็ห้ามพูดเรื่องชื่อนะคะนี่แหละช่องทางทีนะถ้าเราไปไลฟ์สดนะคะทุกท่านค่ะแล้วก็ถ้าเราไปกดติดตามเพื่อนๆเนาะ ถ้าเราไปกดหัวใจให้เพื่อนๆเราได้2คะแนนนะคะถ้าเราเม้มเราได้4คะแนนถ้าเรากดแชร์คลิปเพื่อนๆนะคะเราจะได้6คะแนนถ้าเราดูซ้ำจนจบได้10คะแนนนะคะ ดูซ้ำๆอ่ะดูซ้ำๆได้10คะแนนแต่ถ้าเราดูจนจบคลิปจนจบเราได้8คะแนนนะคะนี่คือช่องทางทีนะคะทุกท่านนะ นี่คือช่องทางทีนะคะเราก็ เอาตัวเองไปหลากหลายช่องทางพี่หน่อยก็ไปปั้นอยู่ไปลงคลิปอยู่แต่ว่า เพื่อนก็ครบแล้วล่ะแต่ไม่ได้ไปไลฟ์ทุกวันตอนนี้พี่กองกำลังไปทุกวันนี้พี่กองก็สวัสดีค่ะน้องนโมคนสวยขอบคุณมากๆค่ะน้องนโมนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องนโมคนสวยนะคะ พี่หน่อยพูดถึงช่องทางทีนะครับวันนี้พี่หน่อยไปดู คุณชื่อคุณปูนนะคะคุณปูนค่ะ เขาไลฟ์สดนี่ เขามีคนติดไปดูเขาเข้าไปดูเขาเยอะเลยพี่หน่อยก็เลยไปกด เข้าไปในตอนที่เขาก็ไลฟ์สดนะคะพี่หน่อยก็ได้ผู้ติดตามมาเยอะเลยนะทุกท่านค่ะพี่หน่อย คุณชื่อคุณปูนนะคะคุณปูนนะคะ เขาไลฟ์สดเขาจะแบ่งปันเรื่องการไลฟ์สดช่องทาง TikTok คล้ายๆว่า ถ้าใครไม่มีเพื่อนอยากจะไลฟ์สดหรือยังไม่กล้าไลฟ์สดผ่านช่องทางทีค่ะโอ้ยพี่หน่อยก็ขอให้พูดแต่ทีได้เนาะพูดแต่ทีได้นะคะคำว่าทีเนาะ พี่หน่อยก็เข้าไป ไปคอมเมนต์ในนั้นนะคะ ถ้าเราให้เรากดหนึ่งนะคะเวลาไลฟ์สดในช่องทางทีเราเข้าไปดูเพื่อนๆ เขาบอกว่า ให้ไปติดตามเขาคือให้เราพอเราเข้าไปในช่องตรงนั้นแล้วพี่หน่อยได้เพื่อนติดตามกลับมาเยอะเลยนะคะทุกท่านค่ะพี่หน่อยจะเขาให้พิมพ์ว่าให้พิมพ์หนึ่งแล้วก็ slash แล้วก็ชื่อเล่นพิมพ์หนึ่ง slash ชื่อเล่นแบบซ้ำๆทีๆบ่อยๆทีๆให้ทุกคนพิมพ์อย่างนั้นค่ะทุกคนก็จะติดตามเรากลับมานี่ก็คือเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะที่พี่หน่อยเข้าไปดู คุณปูนนะคุณปูนเขาชื่อคุณน้องพี่หน่อยเพิ่งจะเขาเป็นเพื่อนพี่หน่อยอยู่แล้วแต่พี่หน่อยไม่เคยเข้าไปดูตอนที่เขาไลฟ์สดเลยวันนี้พี่หน่อยไปเจอเขาโดยบังเอิญพี่หน่อยไปดูพี่กองไลฟ์สดนะช่องทางทีพี่หน่อยก็เลยไปเจอเขาค่ะพี่หน่อยก็เลยกดเข้าไปดูว่าเขาพูดอะไรเขาไลฟ์อะไร คือ เขาให้พิมพ์ตอนชื่อช่วงไลฟ์สดนะคะให้ทุกคนที่เข้าไปพิมพ์1แล้วก็ slash คำชื่อเล่นพิมพ์1 slash ชื่อเล่นให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วเราก็จะได้มีผู้ติดตามเรากลับมาเราก็ค่อยไปเพิ่มเพื่อนกดติดตามกลับนะคะนี่คือก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะที่พี่หน่อยไปดู น้องเขาไลฟ์สดนะคะที่ช่องทางทีทีนะคะทุกท่านค่ะเราเข้าไปไลฟ์สด ใคร ถ้าเราอยากได้ผู้ติดตามเรากลับคืนมาเราก็พิมพ์1แล้วก็ slash ชื่อเล่นของเรานะให้ได้มากที่สุดนะคะให้ได้มากที่สุด เราก็จะได้เพื่อนติดตามเรากลับมานะคะทุกท่านค่ะเราจะได้เพื่อนติดตามกลับมาเขาก็ติดตัวแล้วพี่หน่อยก็จะค่อยไปเพิ่มทีหลังค่ะเพราะว่า พี่หน่อยก็เห็นเขากดติดตามพี่หน่อยกลับมาเยอะเลยเป็น10เกือบเยอะแล้วค่ะประมาณ20หรือ10กว่าคนนะพี่หน่อยยังไม่ได้กลับไปดูอีกทีนะคะแต่พี่หน่อยก็จะค่อยทยอยกดติดตามกลับคืนไปนะคะนี่ก็คือเป็นเทคนิคอีกเทคนิคนึงนะคะในการที่เราจะเพิ่มเพื่อนได้เร็วในช่องทางทีทีนะคะเราต้องไปดูที่เขาไลฟ์สดแล้วเราก็ไปปฏิสัมพันธ์นะคะไปปฏิสัมพันธ์นะคะหรือถ้าเราเป็นไปได้นะคะเราก็ไปไลฟ์สดช่องทางนั้นนะคะก็คือไปให้ความบันเทิงด้านนั้นนะ ช่องนั้นก็คือให้ความบันเทิงหรือว่าใคร เก่งด้านไหนก็ไปแบ่งปันช่องทางนั้นได้นะคะทุกท่านค่ะนี่ก็คือเราก็ หลากหลายช่องทางนะคะที่เราจะ นำ ตัวเราไป หรือว่าวันนี้คุณครูพี่วรก็ให้ เอาคลิปของคุณครูนะคะอย่าง ครูหนุ่ยนะคะ มีครูเอาคลิปของคุณครูที่ว่าทำบุญแล้วรวยนะคะทุกท่านค่ะทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วรวยครูหนุ่ยก็ได้ผู้ติดตามนะคะ ตอนนี้ ครูบอกว่าถ้าเราเอาคลิปซ้ำเดิมไปลงอีกก็ให้เราเปลี่ยน พิมพ์อะไรเพิ่มเติมหรืออาจจะเป็นตอนที่คุณครูพูดนะเราอาจจะเร่ง speed หรือว่าเพิ่มสติกเกอร์เพิ่มอะไรก็ได้ที่จะได้ไม่ซ้ำคลิปเดิมนะคะถ้าคลิปมันซ้ำกันนะก็ให้เปลี่ยน เทคนิคอะไรนิดหน่อยเพื่อว่า เขา robot เขาจะไม่ได้จับได้ว่ามันเป็นคลิปเดิมคลิปซ้ำกันนะคะทุกท่านค่ะวันนี้คุณครูก็ออกมาแบ่งปันช่องทางทีๆนะคะที่เราจะ สามารถ ได้ ฐานลูกค้าอีกช่องทางหนึ่งนะคะทุกท่านค่ะวันนี้ก็พี่หน่อยก็มาส่งต่อให้ทุกท่านนะคะที่แบบว่าอยากจะมีสุขภาพดีนะคะอยากจะมีสุขภาพดีอยากมีรายได้นะคะ แบรนด์นพเก้านะคะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้ามาขายออนไลน์ฟรีๆเลยนะคะ เข้ามาเรียนรู้ขายออนไลน์ฟรีๆนะคะเอานำสินค้าผลิตภัณฑ์ของนพเก้านะคะวันนี้พี่หน่อยก็เอา โลโก้ขึ้นก็เป็นสมุนชาสมุนไพรนะคะนี่มีส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะทุกท่านค่ะ ถ้า5กล่องก็ส่งฟรีทั่วประเทศไทยถ้า10กล่องนี้จาก 3,000 นะคะก็เหลืออยู่ 2,800 นะคะตามโลโก้นี้หรือว่าคุณอยากจะขายฟรีคุณยังไม่อยากลงทุนถ้าคุณก็สามารถทักทายใครก็ได้นะคะในบ้านนพเก้าของเรานะคะเข้ามาเรียนฟรีนำรูปภาพนะคะไปคอมเมนต์นะคะนำรูปภาพคอนเทนต์ดีๆที่มีในบ้านนพเก้าของเรานะคะไปโพสต์นะคะหน้า Facebook ของคุณหรือช่องทางนะคะอีกช่องทางหนึ่งก็คือการเปิดเพจนะคะและพี่หน่อยตอนนี้กำลังไปปั้นช่องที่ช่องทาง YouTube ค่ะพี่หน่อยไปลงคลิปได้ประมาณ 4-5 วันนะคะพี่หน่อยกำลัง ช่องทาง YouTube ทุกท่านค่ะ นี่มีหลากหลายช่องทางนะคะที่เราจะ นำผลิตภัณฑ์ของเราไปแห่งบ้านนพเก้าหรือตัวตนของเรานะคะไปสร้างนะคะนี่หลากหลายช่องทางเพราะว่านี่คือเครื่องมือของเราเรามีเครื่องมือพร้อมอยู่แล้วคุณครูพี่พร ก็คือคุณเอาคุณครูนี่แหละเป็นเครื่องมือในการที่เราจะสร้างเงินสร้างรายได้สร้างโอกาสดีๆให้กับตัวเราเองนะคะเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะคะทุกท่านค่ะพี่หน่อยก็เริ่มต้นการศึกษาเรียนรู้เหมือนทุกท่านนะคะเริ่มต้นแต่ก้าวแรกนะคะ จากอาชีพ มันคืออาชีพรับจ้างทั่วไปนะคะทุกท่านค่ะเป็นคนต่างจังหวัดอาชีพรับจ้างทั่วไปเกี่ยวข้าวดำนารับจ้าง ขายของตลาดนัดขายของตลาดสดอาชีพร้องหมอลำนะคะนักร้องหมอลำนะทุกท่านค่ะอาชีพคือไม่แน่นอนแต่พี่หน่อยก็มองหาโอกาสมองหาช่องทางที่เราจะทำเงินสร้างเงินกลางอากาศนะคะพี่หน่อยก็มองหาก็คือช่องทางออนไลน์นี่แหละที่จะทำให้เราณขณะนี้ออนไลน์นี่แหละไม่มีอะไรที่จะสู้ออนไลน์ได้การจากที่เราจะ มาสร้างตัวตนหรือว่าการที่เราจะเอาตัวเองมานำเสนอในช่องทางนี้คือช่องทางที่ง่ายที่สุดแล้วเราลงมือแค่ครั้งเดียวแล้วค่ะเราจะมีฐานลูกค้าอยู่ทั่วโลกนะ นี่คลิปของพี่หน่อยหรือการที่เราออกมาไลฟ์สดนี่ก็ไปทั่วโลกทุกท่านค่ะเพราะว่าเราเปิดเป็นสาธารณะพี่หน่อยยินดีต้อนรับแล้วก็ยินดีแบ่งปันทุกท่านที่อยากจะเข้ามา ทำออนไลน์ขายออนไลน์นะคะทุกท่านค่ะถ้าคุณมีทุนคุณก็ต่อยอดได้ง่ายแต่ถ้าว่าตอนนี้เป็นช่วงในวิกฤตนะคะ ในวิกฤตจะมีโอกาสนะคะมองวิกฤตนี่แหละคือโอกาสของเราที่เราจะได้เพิ่ม การเรียนรู้เพิ่ม การที่ในทุกมันก็มีทุกวิกฤตมันมีมาตลอดนะทุกท่านค่ะไม่ใช่ว่าจะเพิ่งจะมีวิกฤต พีโคนะคะที่จริงมันตั้งแต่ โบราณมาเราก็เจอวิกฤตนั่นวิกฤตเนี่ยมาตลอดวิกฤตทำให้เราเติบโตคือวิกฤตนี้จะทำให้เราได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองนะคะทุกท่านมองให้เรามองว่าทุกวิกฤตมันคือโอกาสของเราที่เราจะได้พัฒนาตัวเองได้เรียนรู้ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นนะคะทุกท่านค่ะให้มองเป็นโอกาสนะคะทุกท่านค่ะ ให้มองตรงนี้เป็นโอกาสอย่าถ้าเราไปคิด ท้อแท้น้อยหรือว่าอะไรพี่หน่อยก็ขอให้คุณ พี่หน่อยก็ขอเป็นพลังใจกำลังใจของคุณว่า อย่างน้อยเราหัวใจเราละยังเต้นอยู่ค่ะ อย่างน้อยหัวใจเรายังเต้นอยู่ให้จับ ที่หัวใจของเราถ้าหัวใจเรายังเต้นอยู่เราก็ เขายังอยู่กับเราตลอดเวลาเขายังเต้น24ชั่วโมงเขาไม่เคยหยุดเต้นเลยทุกท่านค่ะเขาอยู่กับเราตลอดเวลาค่ะ กลับมา กลับมา เอามือ ค้ำหัวใจไว้ก็ได้จับหัวใจไว้ก็ได้แล้วก็ ในเมื่อหัวใจเรายังเต้นอยู่ยังไงเราก็ ต้องมีทางค่ะต้องสู้ต้องเป็นพลังใจให้ทุกท่านนะคะที่มองหาโอกาสมองหา การที่อยากจะมีรายได้นะคะเข้ามาในบ้านนพเก้านะคะ ทุกท่านนะคะกัลยาณมิตรในบ้านนพเก้าทุกท่านเป็นพลังใจกำลังใจให้ทุกท่านหรือ อยากจะไปกดติดตามนะคะก็คือกดไปติดตามเพจของคุณครูพี่พรเจ้าของแบรนด์นะคะคือคุณครูมีหลากหลายนะคะที่คุณครูไลฟ์นะคะที่เราไปดูสามารถเอาไปปรับเอาไปใช้ในชีวิตของเราเอา แรงบันดาลใจคุณครูออกมาสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนนะคะที่หมดพลังใจหรือว่าผู้คนที่หมดอกคิดว่าโอ้ฉันจะทำอย่างไรดีนี่ก็คือโอกาสของคุณค่ะที่คุณจะมา ให้มองนี่คือเป็นโอกาสทุกท่านค่ะนี่คือโอกาสนะพี่หน่อยมองเป็นโอกาสนะคะ พี่หน่อยมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะให้เราบอกกับตัวเองหรือว่าจับที่หัวใจเราค่ะ ว่านี่คือเป็นช่องทางนี่คือโอกาสของเราที่เราจะได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเอง จากขึ้นนะคะพี่หน่อย ก็ขอเป็นพลังใจกำลังใจให้ทุกท่านนะคะแล้วก็อยากจะขายออนไลน์แต่ตอนนี้โอ้ยฉัน ยังไม่อยากลงทุนอะไรก็ บ้านนพเก้าก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาขายฟรีๆนะคะแค่คุณมาลงมือทำเท่านั้นเองนำผลิตภัณฑ์นำรูปภาพของเราคอนเทนต์ของเราไปโพสต์หน้า Facebook ของคุณนะคะคุณก็ขายได้กี่ชิ้นกี่ชิ้น ขายได้กี่ชิ้นคนเอาไปเลยค่ะ20 บาทต่อชิ้นนี่ก็คือของฟรีนะคะอันนี้คือของฟรีแค่ลงมือทำแค่มาศึกษาเรียนรู้นะคะอย่างคุณขายชาได้กี่กล่องกี่กล่องอย่างต่อชิ้นเอาไปเลย20 บาทต่อชิ้นนะคะถ้ามีโปรส่งฟรีคุณจะได้20 บาทต่อโปรนะคะทุกท่านค่ะนี่ค่ะมันเป็นโอกาสของคุณนะคะที่คุณจะได้มาเรียนรู้นะคะประตูบานหนึ่งปิดลงจะมีประตูอีกบานหนึ่งเปิดอยู่นะคะท่านให้มองตรงนี้เป็นโอกาสนะคะให้มองตรงนี้เป็นโอกาสนะคะใครที่ว่า ยัง ไม่รู้จะ ไปทางไหนดี มองซ้ายมองขวาใช่ไหมคะสวัสดีค่ะมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนุ่มพี่รุ่งสวัสดีค่ะพี่หนุ่มกับพี่รุ่งค่ะแล้วก็คุณพี่อุรา สวัสดีค่ะคุณพี่อุราขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณหลายเด้อที่เจอชานพเก้า <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่หน่อยขออนุญาตแนะนำนะคะ Big Mama Big Papa ภาษาอังกฤษนี้ก็คือเป็นผู้บริหารใหญ่แห่งแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์ค่ะติดบริษัทเลยนะคะติดบริษัทเป็นผู้บริหารใหญ่ติดบริษัทนพเก้าไทยแลนด์นะคะแล้วสวัสดีพี่ CEO พี่อุราค่ะขอบคุณหลายเด้อขอบคุณหลายๆนะคะกะพี่หน่อยกะมาส่งต่อให้ทุกท่านนะคะตอนนี้นะคะ ให้ทุกท่านมองเป็น วิกฤตนี่คือโอกาสของทุกท่านนะคะได้พัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นได้เรียนรู้นะคะให้มองว่าเป็นโอกาสนะคะมาส่งให้ทุกท่านว่าต้องการอยากจะมีรายได้นะคะก็คือบ้านนพเก้าของเราก็ให้โอกาสทุกท่านมาขายออนไลน์ฟรีๆแค่คุณมาลงมือทำมาศึกษาเรียนรู้เรามี พี่น้องของเราที่เป็นกัลยาณมิตรยินดีจับมือคุณเดินตลอดเส้นทางขอให้คุณมีใจเท่านั้นเองขอให้คุณมีใจกับการเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะคะทุกท่านนะทุกคนยินดีต้อนรับทุนนะคะหุ้นส่วนของเรามีอยู่ทั่วโลกนะคะผลิตภัณฑ์ของเราของคุณครูพี่พรอยู่ในโลกออนไลน์มาเป็นเวลาก็4ปีเต็มนะคะได้รับใบ certificate 3ปีซ้อนนะคะได้รับใบ certificate 3ปีซ้อนนะคะและก็ ใน4ปีคุณครูพี่พรก็ได้รับ8รางวัลการันตีนะคะผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพแล้วก็ความงามนะคะอย่างชาชงสมุนไพรอย่างพี่หน่อยขึ้นโลโก้ไว้นี่ค่ะ คุณครูพี่พรได้มีอย.นะคะได้รับมาตรฐาน GMP มี OTOP เนาะมีฮาลาลนะคะปีนี้ก็ผ่านฮาลาลเรียบร้อยแล้วค่ะง่ายๆสบายๆมาตรฐานไประดับโลกนะคะทุกท่านคะตอนนี้ก็ส่งไปแล้วกว่า 60-70 ประเทศทั่วโลกเรามีหุ้นส่วนอยู่ต่างประเทศโอ้เยอะแยะมากมายเลยแต่ละวันแต่ละวันพี่หน่อยเวลาพี่หน่อยไลฟ์สดหรือบางทีเขาก็เข้ามาดูย้อนหลังนี่หุ้นส่วนต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะคะพี่หน่อยไปเที่ยว ต่างประเทศเที่ยวทิพย์ไปทุกวันเลยค่ะถึงแม้พี่หน่อยจะอยู่ประเทศไทยตอนนี้ไลฟ์อยู่ที่ประเทศไทยสวัสดีค่ะคุณมีนา ขอบคุณหนิงนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณไลเดอร์ที่เจอชานพเก้าสวัสดีค่ะคุณสุค่ะขอบคุณค่ะเห็นไหมคะบ้านที่แสนจะอบอุ่นเรามีกัลยาณมิตร ทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลกพี่หน่อยไลฟ์อยู่ที่ประเทศไทยเห็นไหมคะเราจะมีพี่น้องของเรานะคะจะเข้ามาย้อนดูก็จะเข้ามาทักทายเข้ามาสวัสดีเข้ามากดไลค์ให้เข้ามากดแชร์ให้เราก็กลับไปถ้าเรา ก็ย้อนกลับไป ไป คอยถ้าเราเห็นนะคะถ้าไม่ตกหล่นนะคะมันก็ไม่ทั่วขอโทษขออภัยนะคะมันก็ไม่ทั่วถึงนะคะเพราะว่าพี่น้องเราเยอะมากๆนะคะพี่หน่อยขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะคะบางครั้งเนาะก็ไม่ได้ไป หมดทุกไลฟ์ไปหมดทุกคนเพราะพี่น้องในบ้านนพเก้าของเราเยอะจริงๆทุกท่านค่ะเยอะมากๆเลยทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศก็จะเข้ามาสวัสดีเข้ามาทักทายไลฟ์เราเข้ามาแบบทั้งๆที่บางทีเราไลฟ์จบไปแล้วเขาก็จะกลับเข้ามาคอมเมนต์มากดแชร์กดไลค์ให้โอ้โหเป็นอะไรที่ว่า มีความสุขมากๆเลยนะคะทุกท่านค่ะถ้าทุกท่านตอนนี้ คิด โอ้โหจะทำอย่างไรดีเนาะมองหาช่องทางเงี้ยพี่หน่อยขอเป็นกำลังใจพลังใจให้ทุกท่านนะคะลองเข้าเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในบ้านนพเก้าของเราดูสิคะคุณจะมีกัลยาณมิตรที่แสนจะอบอุ่นกันเราอยู่กันแบบเป็นพี่เป็นน้องนะคะทุกท่านค่ะอยู่แบบพี่น้องอยู่แบบกัลยาณมิตรเรามีอะไรเราก็แบ่งปันกันนะคะไม่ว่าคุณจะเก่งคุณหรือคุณไม่เก่งคุณก็มาสามารถมาเริ่มต้นนับหนึ่งได้ที่นี่ได้ตลอดนะคะเราสามารถเริ่มต้นได้ทุกเวลาค่ะเราเริ่มใหม่ได้ตลอดเวลานะคะทุกท่านท่านขาเราเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลาให้อภัยตัวเองอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วเราก็รู้จักให้อภัยตัวเองแล้วก็ก้าวเดินต่อไปค่ะตราบใดที่หัวใจเรายังเต้นอยู่ค่ะอย่ายอมแพ้นะคะอย่ายอมแพ้พี่หน่อยก็ขอเป็น กำลังใจทุกท่านนะคะที่มองหาโอกาสเนาะพี่หน่อยก็วันนี้ก็คือมาส่งโอกาสให้ทุกท่านนะคะหน้าที่ของพี่หน่อยก็คือมาส่งโอกาสมอบโอกาสให้ทุกท่านนะคะว่า ยังมีผลิตภัณฑ์ ของบ้านนพเก้าของเราก็คือคุณไม่ต้องลงทุนนะคะทุกท่านค่ะคือคุณเข้ามาเรียนขายฟรีๆเลยนะที่คือโอกาสของคุณที่จะสร้างเงินง่ายๆกลางอากาศสวัสดีค่ะคุณโยกแห่งภูเก็ตขอบคุณหลายเด้อขอบคุณที่เจอชานพเก้า <laughs> ขอบคุณค่ะมหาเศรษฐีทรงพลังทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะเห็นไหมคะบ้านนพเก้าของเราอบอุ่นมากๆนะคะถ้าคุณทำอะไรอยู่คนเดียวรู้สึกว่าโอ๊ยรู้สึกเหงารู้สึกว่า ฉัน คุณลองเอาตัวเองเข้ามาในบ้านนพเก้านะคะอบอุ่นมากๆค่ะเราอยู่กันแบบพี่น้องแล้วก็อบอุ่นนะคะเห็นไหมคะเข้ามานะคะถ้าพี่น้องของเราถ้าเขามีโอกาสหรือว่าเขาว่างเขาก็จะเข้ามาทันทีนะนอกจากว่าบางท่านติดภารกิจนะคะก็บางท่านก็จะมาย้อนหลังอย่างนี้ค่ะอย่างพี่หน่อยไลฟ์ไว้ บางทีพี่หน่อยก็ไม่ทันสดแล้วก็ไปทักทายถ้าเห็นแล้วก็เข้าไปทักทายกดไลค์กดแชร์ให้ย้อนหลังอย่างนี้ค่ะถ้าเห็นสดแล้วก็เข้าไปทักทายกดไลค์กดแชร์ให้กันเป็นลมใต้ปีกให้กันเห็นไหมคะถ้าคุณอยู่ทำคนเดียวเหงาหรือว่าโอ้ฉันมองซ้ายมองขวาไม่มีความสุขไม่สนุกเพราะเราต้องมีกัลยาณมิตรที่เป็นพลังงานดีๆพลังงานบวกๆบ้านนพเก้านี่ค่ะพี่หน่อยขอแนะนำลองเข้ามาสัมผัสดูนะคะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่จะเข้ามา เป็น หุ้นส่วนนะคะเราทุกคนคือหุ้นส่วนคุณครูพี่พรว่า ทุกคนไม่ว่าคุณจะเปิดเรทเท่าไหร่ทุกคนคือหุ้นส่วนนะคะทุกคนคือเป็นหุ้นส่วนของแบรนด์นพเก้าทุกท่านเลยนะคะ ลองเอาตัวเองเข้ามาสัมผัสลองเองเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้นะคะคุณครูพี่พรวันนี้คุณครูพี่พรก็ออกมาแบ่งปันกัน การดูดวงให้นะคะคุณครูนะคะดูดวงแล้วก็การขายที่นะคะพี่หน่อยยังไม่ขอพูดการขายที่เพราะว่าพี่หน่อยกลัวพูดอะไรที่มันผิดเพี้ยนไปนะคะแล้วก็ช่องทางทีทีนะคะช่องทางทีทีนะคะ ถ้าใครมีเพื่อนครบ 1,000 คนนะคะเราก็ ไปไลค์แล้วก็ไปปฏิสัมพันธ์นะวันนี้พี่หน่อยก็ไปปฏิสัมพันธ์ที่ช่องทางทีคุณปูนนะคะพี่หน่อยก็ได้ผู้ติดตามมาเยอะนะคะเกือบ20ท่านเลยนะคะแต่พี่หน่อยก็ ค่อยๆติดตามกลับจะไม่ติดตามกลับทีเดียวค่ะกลัวพี่ robot เขา อะไรเขาบอกว่าถ้าเราไปกดเยอะๆเนี่ยเขาเหมือนว่าเรามีอะไรที่ผิดปกติคือเราค่อยไปเพิ่มค่ะเขากดติดตามพี่หน่อยไปแล้วค่ะประมาณ20กว่าคนนะคะถ้าพี่หน่อยเห็นนะคะประมาณเกือบ20คนเพราะว่าพี่หน่อยเข้าไปในไลฟ์สดของคุณปูนนะคะ คุณปูนให้พิมพ์1แล้วก็แชทชื่อเล่นนะคะจนให้ได้มากที่สุดนะคะคือเราไปปฏิสัมพันธ์ตอนช่วงที่เขาไลฟ์สดนะคะเราไปปฏิสัมพันธ์พิมพ์1แล้วแชทชื่อเล่นเราพิมพ์1ให้ได้มากที่สุดจะมีเพื่อนๆกลับติดตามเรากลับมาแล้วค่อยไปกดติดตามเพื่อนๆกลับเราจะได้เพื่อนเพิ่มขึ้นนะคะทุกท่านค่ะนี่ค่ะในช่องทางนั้นก็คือเขาไม่ถ้าคนเราไปจะไปขายของจ๋านี่ไม่เขาไม่ชอบนะคะเขาชอบ ความบันเทิงหรืออาจจะเป็นสาระความรู้นะคะเราอย่าเพิ่งไปขายของห้ามเวลาไลฟ์สดห้ามเอ่ยชื่อสินค้าห้ามเอ่ยชื่อราคาห้ามให้เห็นโลโก้เขายังต้องห้ามอยู่ตรงนี้นะคะ เราต้องทำให้เขารักเราก่อนนะคะต้องทำให้เขารักเราก่อนเหมือนเราเป็นเพื่อนกันนะคะพอเขาสนิทกันแล้วเนี่ยเพื่อนก็คือจะเชื่อใจกันใช่ไหมเหมือนเราเป็นเพื่อนพอเราปฏิสัมพันธ์เป็นเพื่อนคบกันมานานก็เกิดความเชื่อใจกันนะคะคือเรา ไปให้อะไรก็ได้ไปให้เขาก่อนนะคะให้ความสุขให้ความบันเทิงให้อะไรก็ได้เขาก่อนพอเขารู้จักเราเขาก็เกิดความมั่นใจหลังจากนั้นไอ้การขายมันขายเหมือนไม่ขายค่ะเขาจะถามเรามาเองค่ะพอเขาเกิดความเชื่อใจเรารักในตัวเราแล้วเชื่อมั่นเหมือนเพื่อนอะเหมือนเพื่อนคบกันสนิทกันแล้วเขาจะถามเองแหละค่ะว่าทำอะไรขายอะไรเขาก็ซื้อแบบซื้อเราง่ายๆสบายๆแบบนั้นนะคะนี่ก็คือเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะคะที่พี่หน่อย มาแบ่งปันทุกท่านเผื่อทุกท่านจะได้ไอเดียอะไรดีๆขึ้นมานะคะทุกท่านค่ะเผื่อจะได้ไอเดียอะไรดีๆปิ๊งแวบขึ้นมานะคะก็เราก็มีอะไรก็มาแบ่งปันนะคะ การที่พี่หน่อยก็นี่ก็คือการที่อย่างฉากที่พี่หน่อยมาไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะพี่หน่อยก็ไปเรียนกับครูเอมานะคะแต่ก่อนก็ฉากธรรมดาบ้านๆเราอยากมีเป็นมืออาชีพขึ้นเราก็พัฒนาตัวเองนี่คือพี่หน่อยไปเรียนตอนนี้ก็ราคา99 บาทนะคะแต่ในบ้านนพเก้าของเราก็มีแบ่งปันฟรีนะคะครูแหม่มนะคะครูแหม่มมีหลากหลายท่านนะคะออกมาแบ่งปันฟรีแบ่งปันฟรีๆการทำฉากแบบนี้นะคะวันนี้ค่ะพี่หน่อยก็พัฒนาตัวเปลี่ยนตัวเองวันละ1องศาอยู่ในบ้านนพเก้าทำให้พี่หน่อย ได้กัลยาณมิตรนะคะมีเขาเรียกแต่ก่อนเนาะก็คนบ้านนอกคอกนาเนาะคะเขาเรียกว่า connection นะคะ connection มากเยอะขึ้นนะคะแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะทุกท่านค่ะก็รอตัวเองนะคะเข้ามานะคะจะโปรของเราก็จะหมดเขตวันที่28 กันยายนนี้นะคะอยากจะสุขภาพดีอยากมีรายได้ก็มาเรียนขายออนไลน์ฟรีๆนะคะทักทายแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ โอเคนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากบ้างนะคะไม่มากก็น้อยนะคะพี่หน่อยขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะทุกท่านค่ะที่เข้ามานะคะน้องโยกหรือใครนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะคุณหนิงนะคะคุณหนิงคุณมีนาคุณหนิงกับคุณมีนาคนเดียวกันเนาะคุณสุนะคะแห่งอยุธยานะคะคุณพี่อุราซีโอแล้วก็บิ๊กมาม่าบิ๊กป้าป้าของเรานะคะแล้วก็ น้องนโมนะคุณอ้อยนะคะพี่ผัดไทยพี่พุ่มผัดไทยนะคะแล้วก็น้องรินสุรารัตน์แล้วก็หุ้นส่วนของเรานะคะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะที่จะเข้ามารับชมย้อนหลังหรือว่ากำลังจะเข้ามานะคะหรือพี่หน่อยเขาขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอให้มีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์นะคะออเดอร์ปังๆรัวๆเข้าทุกวันเลยนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะไปแล้วนะคะ มีความสุขทุกท่านค่ะ <laughs> เฮงๆปังๆรวยๆค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายเด้อที่เจอชานพเก้า เฮงๆรวยๆค่ะออเดอร์เข้าทุกวันเรียบร้อยแล้ว